การปรับแต่ง Landing Page เพื่อเพิ่ม Conversion Rate เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยเปลี่ยนผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณ ให้กลายมาเป็นลูกค้าของคุณ วันนี้ผมขอนำเสนอ 5 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ Landing Page ของคุณเนี่ยดูโดดเด่น ดึงดูดความสนใจ และแน่นอนครับ ช่วยเพิ่ม Conversion Rate ให้กับคุณครับ เรื่องที่ 1 ออกแบบเว็บไซต์ของคุณให้มันดูเรียบง่าย แล้วก็เป็นมิตรต่อผู้ใช้ User Friendly Design Landing Page ควรออกแบบให้มันเรียบง่าย ไม่มีเนื้อหาที่ซับซ้อนเกินไป เพราะความซับซ้อนเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ที่เข้ามาชมเว็บไซต์ของคุณเนี่ยสับสน แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะออกจากเว็บไซต์ของคุณทันทีเลยนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่มันเยอะเกินไปเนี่ยขอให้คุณจัดเรียงในแบบรูปแบบ bullet point เพื่อทำให้อ่านง่ายมากขึ้น และถ้ามีข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ยก็ควรทำเป็นตารางหรือเป็นกราฟรูปภาพ นอกจากนี้หากคุณต้องการอธิบายเนื้อหาที่มันซับซ้อนเนี่ยลองเพิ่มภาพที่เป็นอินโฟกราฟิกก็ช่วยได้นะครับ หรือทำเป็นวิดีโอเพื่อช่วยให้ง่ายต่อการเข้าใจ แม้ว่าเราจะเน้นความเรียบง่ายของเว็บไซต์ แต่ภาพลักษณ์หรือธีมของเว็บไซต์เนี่ยก็ควรจะสอดคล้องกับธุรกิจหรือสินค้าของคุณด้วย ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นสินค้า IT เนี่ย landing page ก็ควรจะดูทันสมัย ถ้าเป็นสินค้าหรูราคาแพง landing page ก็ควรจะหรูตามราคาสินค้าด้วย อาจจะต้องใช้โทนสีดำสีเงิน หรือสีทองเข้ามาช่วยครับ และที่สำคัญครับ ควรวางปุ่ม call to action หรือที่เรียกว่า CTA เนี่ยเอาไว้ในตำแหน่งที่ชัดเจน ปุ่มใหญ่กดง่ายบนมือถือ และไม่ควรจะมีปุ่ม call to action ให้เลือกมากเกิน 2-3 ปุ่มนะครับ เพราะยิ่งมีปุ่มเยอะก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยงง และอาจจะไม่กดเลยสักปุ่ม ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ควรมี call to action แค่ปุ่มเดียวก็พอครับ แต่ควรวางปุ่มเหล่านี้ให้เป็นระยะตามระยะตามความยาวของ landing page ของคุณครับ เรื่องที่ 2 เขียนหัวข้อแล้วก็ข้อความให้มันชัดเจนน่าสนใจ หัวข้อและข้อความบน landing page ควรจะดึงดูดและทำให้มันเข้าใจง่าย ใช้คำที่ตรงประเด็นแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ถ้าคุณทำโฆษณาดึงคนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณด้วยเรื่องอะไรเนี่ยประเด็นอะไร สิ่งเหล่านั้นควรอยู่บนหน้าเว็บไซต์ ใช้คำที่ตรงประเด็น แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย การใช้หัวข้อที่มันกระชับและก็ได้ใจความจากการทดลองนะครับ ด้านบนของ landing page ควรเป็นภาพใหญ่เลยนะครับ พร้อมกับมี key message อยู่บนภาพที่จะดึงดูด แล้วก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลูกค้าสนใจ และเวลาคุณจัดเรียงคอนเทนต์บนหน้า landing page เนี่ยให้จัดเรียงแบบซ้ายไปขวาบนลงล่าง ตามธรรมชาติของมนุษย์เราที่อ่านหนังสือนะครับ ใช้ฟอนต์ก็ไม่ควรมีฟอนต์มากเกินไป ไม่ควรเกิน 2 ฟอนต์และเน้นความสำคัญของข้อความด้วยสีเข้ม โดยตำแหน่งที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะมักโฟกัสมากที่สุดบนหน้า landing page คือมุมขวาบนของหน้า landing page ครับ เรื่องที่ 3 เพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยรีวิวและข้อมูลอ้างอิง รีวิวและคำแนะนำจากลูกค้าจริงเนี่ยเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่ทำให้เกิดเพิ่ม conversion นะครับ การแสดงตัวอย่างความพึงพอใจของลูกค้า การได้เห็นลูกค้าคนอื่นๆ เขามีความสุข happy รู้สึกดีกับสินค้าหรือบริการของคุณ สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณ นอกจากนี้แล้วการอ้างถึงคู่ค้าของคุณทางธุรกิจนะครับที่มีชื่อเสียงหรือรางวัลที่คุณได้รับ หรือภาพลักษณ์ดีๆ ที่ถูกพูดถึงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้นะครับ จากประสบการณ์ของผมความน่าเชื่อถือและความมั่นใจของลูกค้าเนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตรา conversion ให้สูงมากขึ้นครับ เรื่องที่ 4 นะครับ เพิ่มความเร็วในการโหลดหน้าเว็บไซต์ หน้า Landing Page ที่โหลดช้าอาจทำให้ผู้เข้าชมรู้สึกหงุดหงิด ผมก็หงุดหงิดครับ และออกจากเว็บไซต์ทันที แล้วก็ควรลดขนาดของรูปภาพด้วย ใช้ hosting ที่ดีหน่อยทำให้เว็บไซต์คุณโหลดได้เร็วนะครับ ถ้าเว็บไซต์ของคุณเป็น WordPress เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ plugin เข้าช่วยนะครับ ตัวอย่างเช่น WP Rocket หรือ Mad Plugin 2 ตัวนี้ผมใช้นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือทำให้เว็บไซต์โหลดเร็วแบบทันตาเห็นเลย แล้วก็ช่วยบีบอัดรูปภาพให้มีขนาดไฟล์เล็กลงด้วย นอกจากนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เข้าเว็บไซต์จากมือถือครับ ดังนั้นคุณควรถ้าคุณมีเวลาควรเปิดเว็บไซต์จากมือถือของคุณ แล้วค่อยๆ ดูเว็บไซต์ตรวจสอบดูว่าการแสดงผลบนเว็บไซต์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ลองใช้งานเสมือนคุณเป็นลูกค้าคนหนึ่งครับ เพื่อค้นหาสิ่งที่ควรปรับปรุงบนหน้า landing page ของคุณ เรื่องที่ 5 ทดสอบ A/B testing อย่างสม่ำเสมอ การทำ A/B testing ก็คือการทดสอบเวอร์ชันต่างๆ ของ landing page เพื่อดูว่าแบบไหนเวอร์ชันไหน landing page ของคุณเนี่ยแบบไหนที่ทำงานได้ดีที่สุด คุณลองทดสอบสิ่งต่างๆ ที่คุณคิดนะครับ เช่นสีของปุ่ม call to action แสดงรูปภาพในรูปแบบต่างๆ การปรับตำแหน่งของหรือเนื้อหาบางส่วนของหน้าเว็บไซต์คุณ แล้วนำไปทดสอบครับ เพื่อจะดูว่าอะไรที่มัน work ที่สุด ไม่มีใครบอกได้ชัดเจนนะครับว่าต้องปรับอย่างไรถึงจะทำให้ conversion rate เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการทดสอบแล้วก็การเรียนรู้จากผลลัพธ์ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ การปรับแต่ง landing page ด้วยวิธีเหล่านี้จะช่วยเพิ่มโอกาส ให้คุณสามารถเนี่ยเปลี่ยนผู้เข้าชมเว็บไซต์คุณให้กลายมาเป็นลูกค้าของคุณให้มากขึ้น อย่าลืมวัดผลแล้วก็ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ conversion rate ของคุณเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ ผมทำวิดีโอออกมาแบบนี้ทุกๆอาทิตย์นะครับ ถ้าคุณสนใจคลิกติดตามได้เลยครับ